ซอสลงไป มานี้ได้แล้วนะทุกคนเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอาหารคริสต์มาสปาร์ตี้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทำ Mango Cream Cheese Tart นะคะ เป็นทาร์ตเป็นขนมหวานวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอาหารอะไรคริสต์มาสบ้างตูนก็ฉีกกฎคริสต์มาสใดๆทั้งปวงเลยเพราะตูนเลี่ยนนะทุกคนตูนไม่อยากกินไก่ ไม่อยากกิน พิซซ่าไม่อยากกินอะไรฝรั่งอ่ะตูนเลี่ยนเดี๋ยวเราจะมาทำแบบไทยๆกันนะคริสต์มาสไทยๆ โอเค เริ่มแรกตูนจะใช้ครีมชีสนะคะ ตัวนี้ 200 กรัม ตีเขา ตัวนี้ตีให้นุ่มนะคะ จากนั้น เดี๋ยวตูนจะใส่เลมอนลงไป ตูนชอบกินออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ ตูนก็จะใส่เลมอนเยอะหน่อย วานิลา มากน้อยแล้วแต่ชอบกลิ่นวานิลา วิปครีมนะคะประมาณ 150 ml ตูนอยากได้ตัวกลิ่นเลมอนนะคะทุกคน ตูนก็จะใส่เปลือกเลมอนลงไป เพิ่ม ตามจริงต้องทำก่อนที่เราจะ ฝานเขานะ ไอ้นี้เป็นเจลาตินผสมน้ำอุ่นนะคะ ละลายในน้ำอุ่นประมาณ 3 กรัม ตุนใช้เจลาติน 3 กรัม แล้วก็น้ำอุ่นนิดหน่อยนะ แล้วก็จะทยอยใส่ โอเค ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นแป้งทาร์ตสำเร็จรูปนะคะทุกคน ตูนก็จะใส่ ของที่เราเตรียมลงไปเลย ตรงหน้าไม่เรียบอะไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเขาแบบ ด้วยมะม่วงทุ่มๆนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเซตนะคะทุกคนจนกว่าจะเซตตัว ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมมะม่วงกันนะคะ อันนี้ตูนใช้มะม่วงสไลด์อันนี้จากไทยนะทุกคน เป็น product ไทย กรองน้ำออกนะคะ เอาแต่เนื้อ ตัวนี้เป็นน้ำเชื่อมที่ตุนกรองไว้นะคะ ทุกคนที่เอาเนื้อออกเนาะ ตุนก็ไปตั้งให้เขาข้นนะ วันนี้ตุนมีบลูเบอรี่แช่แข็งนะคะ ตุนไม่มีบลูเบอรี่สด ตุนก็จะใช้ตัวที่แช่แข็งเนี่ยแหละ มาตกแต่งเพิ่ม จากนั้นใช้ตัว น้ำเชื่อมนะคะ ทา ประมาณนี้นะคะทาร์ตผลไม้ของเรา เดี๋ยวเอา เข้าตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวอีกรอบหนึ่ง ต่อไปเรามาเตรียมอาหารกันนะคะทุกคนก็จะมีพวกผลไม้แล้วก็อาหารนานาชนิดนะ ตัวนี้เป็นลูกพลับนะคะที่ตูนเอาแช่ช่องฟรีซนะ ก่อนจะแช่แล้วก็ห่อ แรปทีละลูกนะคะ ลูกเบ้อเร่อเลย แล้วก็ ลูกพลับ นี่เป็นเช้า แล้วก็เอาตัวไส้กรอกออกนะ ข้าวสำหรับทำเทมากินะคะ ก็ข้าวญี่ปุ่น อันนี้ตุนหุงไว้แล้ว แล้วตุนอุ่นเอานะ น้ำส้มสายชูสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้เขามีรสชาติอยู่แล้ว เราก็ใส่ไป แล้วก็ ตั้งไว้ให้อุ่นๆนะคะทุกคน อย่าใช้ข้าวร้อนนะ นี่นะคะเราก็เอาตัวสาหร่ายเราลง จากนั้นเอาข้าวลง ข้าวตุนจะใส่ไม่เยอะ ใส่ไส้ ที่อยากใส่ ตอนโรกำแน่นๆนะคะทุกคน อันนี้ที่ไดโซะก็มีนะ ตูซื้อมาจากไดโซะ ถ้ามี เขาจะม้วนง่ายมากเลย โอ้มีด ไม่คมเหรอ หั่นไม่ขาด จริงด้วย มีดไม่ค่อยคม ไม่ได้ลับมีด ต่อไปเราจะมาทำไก่ย่างแบบง่ายๆนะทุกคน โดยไม่ต้องใช้เตาอบอะไรพวกนี้เลย ก็ บนกระทะเนี่ยแหละทุกคน ตูนยังไม่ได้หมักอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไก่ใส่บนกระทะ ใครจะหมักก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปตูนจะใช้เกลือฮิมาลายันที่ผสม กระเทียมนะคะ วันนี้โคชูชังตูนใช้ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำจิ้มไก่ของเรานะคะ จะให้ความหวาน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 เผ็ดเผ็ดหน่อย รีไฟลงนะคะ แล้วก็ราดซอสลงไป โอเค ประมาณนี้ได้แล้วนะทุกคน เรียบร้อยแล้ว ต่อไปตูนจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ตูนจะเคลียร์สต็อกเส้นอย่างที่ตูนเคยบอกเนาะ เวลาย้ายบ้านจะได้ง่ายๆด้วยทุกคน แล้วก็เป็นการ restock ตูนไม่มีน้ำมันหอยนะคะ ตูนก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน แล้วก็แม็กกี้เล็กน้อย พริกไทยดำ คุณสามีตูนชอบให้ใส่ตัวนี้นะคะ มาล่า ซานโจ น้ำมันงานะคะเล็กน้อย ใส่ขิงกับกระเทียมลงไป จากนั้นตูนก็จะใส่หมูสไลด์นะคะ เป็นหมู3ชั้นสไลด์ ง่ายดี ก็ใส่ให้ทั่ว ใส่เส้นที่เราทำการ คลุกไว้นะ ใส่น้ำเพิ่มจนท่วมนะคะ ปิดฝา วุ้นเส้นสุกประมาณ 70% แล้วนะคะ เดี๋ยวตุนจะใส่กุ้งลงไป ตุนเคยบอกแล้วเนาะ ตุนไม่อยากให้กุ้งแข็งเกินไปนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ทุกคนดูหอมมากมาก ว้าว สวยมากเลย ใส่ผักชีต้นหอมลงไปนะคะ ปิดฝา ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเรา ปิดไฟเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอาหารคริสต์มาสปาร์ตี้วันนี้ก็คือนานาชาติมาก ก็กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ตัวทาร์ตของเราชีสเค้กทาร์ตนะคะ แล้วก็ไก่ซอสเผ็ดของเราแล้วก็หอยนางรม ไม่ใช่หอยนางรมสิหอยแมงภู่ แล้วก็ซูชิโรลนะคะ มากิซูชินั่นเอง แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ทานข้าวกันค่ะทุกคน Let's eat いただきます
いただきます。
กินอะไรอยากกินซูชิมาหลายวันแล้ว กินกันทุกคนมากินซูชิกุ้งหวานสุดๆเลย เส้นกำลังดีเลยร้อน
何これ、辛そう。うん。
น้ำจิ้มไก่
辛いんちゃうん。
どう？辛くない？
うん。
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดค่ะ ใช้น้ำจิ้มไก่เลยไม่เผ็ด เผ็ดแค่สีเฉยๆ ดูเหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ด
辛くないです、全然。
อือหือ
あー。手巻き。No one reply.
Maybe surprise.
ん
かゆこさん。
あっちゃん。
Both they cook very well.
ไม่รู้
น้องสาวคุณแม่กับพี่สาวอากิก็ทำกับข้าวเก่งนะ น้องสาวคุณแม่ทำกับข้าวเก่งมากเลย เพราะว่าเป็นแม่บ้านนะคะ น้องสาวคุณแม่ แต่คุณแม่แบบเป็นอาจารย์ตั้งแต่แบบจบมาก็คือทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็น้องสาวคุณแม่ก็ช่วยเลี้ยงอากินะคะ What? นั่นนี่ Why do you
あー
อร่อยมาก อร่อยเนาะ
はい。美味しいですね。
อันที่จริงอ่ะวันนี้ตุนไม่อยากกินไก่เลยทุกคน แต่ตุนต้องทำเพราะว่าอย่างน้อยคริสต์มาสอ่ะควรจะมีอะไรแบบยังควรจะมีไก่อ่ะ
なんでチキン嫌い？食べてください。
Just more.
あ。Did you eat? How was it?
อืม
まあまあ。
อืม
見てしま
ปกติอยู่ไทยตุนก็ไม่ได้อินกับคริสต์มาสขนาดนั้นนะทุกคน แต่อยู่เนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คนญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะจัดกันเมื่อวานนะคะ จัดโต๊ะอะไรพวกนี้เนาะ คุณแม่พี่สาวอากิส่งมาในไลน์กันปุ้มปัมปุ้มปัมปุ้มปัมเพื่อนๆใน Facebook แบบที่อยู่ในญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ก็โพสต์แบบจัดปาร์ตี้กับลูกๆ จัดปาร์ตี้กันที่บ้านกับสามีอะไรพวกนั้นก็เลยคิดโอ้ทุกคนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่าเนาะ <laughs> ให้อากิ ก็เลยทำ แต่ว่าพอโตขึ้นคนไทยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไหมอ่ะกับคริสต์มาสอ่ะตุนก็ว่าคนไทยก็เฉยๆเนาะแต่คนญี่ปุ่นเขารู้สึกเขาอินกันจังเลยอ่ะแบบลงรูปกันแบบเยอะแยะอะควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ดูนะ วันนี้ก็เลยทำแล้วก็ส่งรูปไปในไลน์กลุ่มของครอบครัวคุณสามี อร่อยเหรอ chicken you eat a lot chicken
うん
you eat a lot chicken อร่อยเหรอ
Not lot.
Three.
うん、まあまあ。
ไม่ต้องกิน eat มามาเนี่ย
อร่อยครับ
大丈夫
うん。Because my lunch is น่าสงสาร
Again. Acting again. Don't act. Don't be acting. What did you take it? What did you bring?
Yesterday dinner remaining hot dog and half price あんまん。
大丈夫
美味しいですね、この寿司。ใช่ไหม
ありがとうございます。
Only this อะไรนะ inside is enough. Cucumber, つけたくあん and salmon and にオーバーดีกว่า
โอ้ไม่ได้ สวยงาม เอาชิ้นเล็กๆพออิ่ม อิ่มมาก เดี๋ยวจะกินกีวีกับพวกนี้อีก
Put lettuce is cute นี่
หืม
Cannot cut.
Why cannot cut?
ไม่รู้
อร่อยนะ
うん、甘くない。いいね。
甘くないเหรอ
うん、this one.
ไม่甘い
ไม่ค่อยหวาน Good.
でも mango really sweet นะ
I say good.
อืม
なんでอุ้ย
โอ้ยเอาโอ้ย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 อีก
โอ้ 何しよ
drop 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 drop
ไม่เป็นไร
เจ็บ อิ่มมาก ต้องควรอิ่ม เดี๋ยววันหลังทำแต่ผักแล้วไม่ไหวละ
何これと。
Mango. It's sweet already. It's sweet already. หวานแล้ว ปกติปีกีวีพันธุ์นี้ถ้าสมมติ ยังไม่สุกเขาจะเปรี้ยวมากนะคะ แต่ว่าถ้าสุกก็คือหวาน โอเคค่ะทุกคนหวังว่าจะชอบวิดีโอปาร์ตี้คริสต์มาสของตูนนะ ก็จะมีแค่จานเดียวอ่ะที่รู้สึกว่าเข้าพวกกับเขาหน่อย วันนี้ตูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนหวังว่าจะชอบสูตรของตูนกันนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เอา Merry Christmas นะคะ
イエーイ No.